สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มาเบิ่งเฮ็ดคือเก่าจ้ะพี่น้อง เจอดอกใหญ่หนึ่งดอก งามขนาดเลยจ้ะดอกนี้ งาม ดอกที่สอง นี่เจอก็ได้หลายดอกแหละสาวไข่เก็บก่อน เก็บก่อนหน้า งามขนาดดอกนี้ พอเห็ดละโงกแล้วพี่น้อง ละโงกเหลือง มันหลงออกหรือว่ามันเริ่มสิออก
มันสิเริ่ม
แม่นบอก โอ้ฟ้าก็
ฟ้าดัง
ฟ้าก็ไล่ขนาดเลย
พี่น้องเอาฟ้าไป
ไป เจอเห็ดนาแล่จ้ะ อยู่เป็นคู่เลย
สีงามๆเนาะ
สีเพิ่นงามอะไรเนาะ
พี่น้อง
หลายดอกแล้ว
อืม
เห็ดพึ่ง งามงาม
จักดอก
เห็ดละหมากดอกเดียวจ้า
ไปมาเบิ่งดูงามสันเลย
นี่ดิ
กระดอกใหญ่อยู่ได้เหรอเนาะ
บุญเอา
หมุนเอาพี่น้องที่ละดอก
อืมพี่น้อง งามขนาด นะสะออนดอกเสียดายดอกเดียว หมูไปใส่มืดนอ
มีแน่
ดอกหนึ่งจ้า
เก็บออกมาเลย
น้อยๆตะมุตะมิ
ที่ใด
เด็ก
โอ้พอดีแข็ง
มันก็มืดแทบบ่ตองเหรอ
เดี๋ยวมืดฝนเนาะนี่นะ
ฝนตก ฝนกำลังสิไล่ที่ฮะแล้วพี่น้อง
ไปต่อพี่น้องหามึงดูมุม
ต่ออีกที่จ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
พามาต่อด้วยพี่น้องเด้อ ได้หน่อยเดียวจะเฮ็ด เฮ็ดดินเฮาเฮ็ดละโงก เอาเห็ดปาล์ม ให้บ่ต้องเก็บบัดนี้
ว่าเฮ็ดอันนี้มันต้องลื้อเอาด้วยเนาะ
ดื้อ
พี่น้อง
โอ้โห เนาะ เอาไข่แค่บ่ต้องเก็บแล้ว
ปักมือ
เขาไข่เบียกลื้อเนาะ สลัดปลานี่
นี่
ดิ
เอามืออีกดู
ได้หลายดอกเลยพี่น้องของประเทศไทยพี่น้องเบิ้ง งามงามเป็นช่อเป็นช่อ เอาบ่ต้องถือ เฮ้ยจ้ะเบิ้งกล้องไว้ พี่น้อง เพิ่นค้นอยู่เนาะบ่ต้องเนาะ
มาบ่ฮอด
บางโอ้ย
โอ้ยเสียดาย
เอาฟ้านี่ก็นำมาเฮานำเฮามาฮอดพี่
ถ้าฝนตกเนี่ยโอ้โหมันจะแห้งอยู่
แห่งเนาะฝนบ่ตกหลายมือ ฟ้าดองตึงตังตึงตังตื่มกัน มีดจิ้มเลย ดิโอ้ยได้แกงแล้วค่ะ น้ำดินพี่น้อง ดินก็มี มีเสื้อด้วยจ้ะนี่นี่ไข่มัน
อ๋อดิน
นี่บอต้อง ไข่น้อยอะค่ะโอ้มันใหญ่ก็นี่บอต้อง โอ้งามน่ะ โอ้ มันนี่นะ น้องไข่บักใหญ่ โอ้เต็มเลยกองนี่
มันออก
โอ้แม่นมืดโผ แม่นบ่ต้องเอา ปาดดินออกกันบ่ต้องวะ นี่จ้ะ
อยู่ที่ดิน
นี่เห็นบ่
มื้ออื่นกับบานแล้วพี่น้อง
ไข่ อันนี้สองไข่ พอแกงเลยค่ะน้องบ่ต้องเนาะ ยังหมานคือเก่า พี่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 เต็มเลยพี่ค่ะกำลัง โอ้ยกำลังอาหารอันนี้
มันสิบาน
กำลังสิบาน
เหมือนไข่นั่นเลยเนาะ
เดี๋ยวมือใหม่เขาจะมาตะเวนน้ำบ่อตองเนาะ
ไม่กัน
มื่อนี้มาแตะป่าเฮ็ดจะแวะมื่อนี้ได้บ่ต้อง นี่นี่นี่ใครนี่
มีแวะบึ้ง
ก็เลยแวะเบิ่งจ้ะ
บุผิดหวังเนาะ
บ่ผิดหวังพอได้แกงคือเก่า คนหมานเนาะ ฮะดิ
ไปดู
พอแกงละดิมีอีกบ่
ต่ออีกพี่น้อง เดี๋ยวไปดูหูเยอะแยะ
กองเต็มเลยจ้ะโอ้ป่าปาม งามงามเป็นหมู่เป็นช่อ ดึงขึ้นมา ดิ อุ้ยดิงามงามดอกพอดีแกงเลย เอาหุ่นจักบอลหาละบัดนี้เนาะ จักบอลเอาเลยพี่น้อง มือใหม่จะมาเอาจ้ะ
โอเคไป
ไป งามงาม ดอกใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ ถ้าเฮาสิมาเอาเห็ดนี้เฮาต้องเอาถุงมือมาเนาะบ่ต้องเนาะ
อืม มันเป็นหนาม
น้ำปาล์มน้ำทลายปาล์มมันแทงจ้ะ
ดอกสีขาว
งามแต่แท้
หมูมีหมูเนาะ
นี่เนี่ยบ่มี เห็ดบานค่ำนี่ อุ้ยดอกใหญ่ที่นี่ เอาก่อนพี่น้อง ดอกนึง งามขนาดเลย นี่บอกต้องมาลื้อเบิ่ง หลายดอกอยู่บอก นี่บอกต้อง โอ้ปอ
ดอกขาว
โอ้ ปืด เห็นน้อยๆมาแล้วบ่น้อย งัดออกมา ตัวบานนะคะ
บานอยู่ข้างบน
ปก ปกตัวงามไว้เนาะ
บ่เอาพี่น้องแบบนี้
มันเน่าแล้ว
เอาแต่แบบนี้
บื้อ
เนี่ยเอาเอาแบบนี้
พี่น้องเบิ่ง แต่สะอ่อนเป็นช่อเลย
แกงก็ได้ผัดก็ได้เลยอันนี้เนาะ
ได้หมด ทำยังไงก็อร่อย
ต้มยำ
ต้มยำนึ่งกินกับเจียว เจียวก็ได้ป่นจ้ะ ปิ้งป่นก็แซ่บ ดอกนี้ ถือสีดำตัวนี้งามขนาด นี่ เห็ดเฮา พี่น้องเห็ดเฮา
ข้ามพ้น
ค่ำก้น กำลังเก็บม้วน
เพราะว่ามาแต่ป่าเห็ด
เผื่อมาแต่ป่าเห็ดเห็ดละโงกเนาะ มือใหม่จึงพามาหาใหม่จ้า มื้อนี้เมื่อก่อนเดี๋ยวคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ด้วยจ้า จังใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวกะเลิง Channel ในเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ